บี วี เอ สมุทรสาครศรีสะเกษ วี ซี ค่ะ วันนี้มาในเสื้อสีแดง พบกับทางด้านของทีมสโมสรนาวี สองพันยี่สิบสี่ วี ซี ค่ะ วันนี้มาในเสื้อสีน้ำเงินค่ะ เสิร์ฟแรกในเซตที่หนึ่งค่ะ เป็นของสโมสรนาวี สองพันยี่สิบสี่ วี ซี ค่ะ เสิร์ฟโดยผู้เล่นหมายเลขหมายเลขสองค่ะ โอภาสทองจิตค่ะเสิร์ฟ บอลแรกเกี่ยวไว้ โอ้โห แล้วเป็นเสิร์ฟ ace เลยค่ะ ลูกแรกของโอภาส พาทีมขยับขึ้นนำก่อนหนึ่งต่อศูนย์ค่ะไม่ข้ามนะคะ จตุพลเสิร์ฟต่อบอลแรกเกี่ยวไว้ค่ะ ให้มาที่หัวเสา ตีฉลับบล็อกแล้ว โอ้โห ลงพอดีค่ะ ลูกนี้ สามนะคะจตุพล สิบสองต่อสิบ กัปตันทีมเสิร์ฟมา รับเองตีเองลูกนี้ โอ้โห อัดหนักเลยค่ะ <laughs> เราไปชัดลิเบโร่หลุดออกหลังไปเป็นคะแนน ขจรศักดิ์ค่ะเสิร์ฟ วางมาตำแหน่งห้าเกี่ยวบอลแรกไว้สวยโค้งหลังพานุพงศ์โอ้โหลูกนี้แม่ไม่ข้ามตัดข่ายค่ะ ยังคงเป็นทางด้านของกัปตันทีมสุพนัทค่ะเสิร์ฟ บอลแรกเกี่ยวไว้ให้มาที่หัวเสาตีอัดลูกนี้โอ้โหไปทัชเซตเตอร์ค่ะหลุดออกหลังไปค่ะจังหวะตีบอลของจักรพันธ์บรินัยค่ะเสิร์ฟให้กับสโมสร บี วี เอ สมุทรสาครศรีสะเกษ วี ซี บอลแรกเกี่ยวไม่ดีเท่าไหร่ค่ะยกมาพานุพงศ์โอ้โหแล้วตีเปิดหน้ามือหลุดออกไปเองค่ะ ปิดได้ในเซตที่หนึ่งค่ะเป็นทางด้านของสโมสร บี วี เอ สมุทรสาครศรีสะเกษ วี ซี ค่ะ สี่ต่อหนึ่งภูริโชติเสิร์ฟ วางมาลูกนี้เกี่ยวบอลแรกไว้ให้โค้งหลังงัดข้ามมาก่อน ตรงกลาง โอ้โหณัชนนท์ค่ะ ตีตรงกลางลูกนี้เปิดหน้ามือลอยหลุดออกไปเลยค่ะ บรินัยเสิร์ฟ บอลแรกเกี่ยวไว้ยกไปที่หัวเสาจัตุพลตีติดบล็อกยังรองอยู่ ให้เฉลิมเดชสามเมตรเคาะฉีกมายังเกี่ยวได้ค่ะลิบิโล ตรงกลางผักหยอดงัดโอ้โห แม่ณัชนนท์กับไปป้ายบอลหล่นลงไปกันลูกนี้ กัปตันทีมสุพนัทค่ะเสิร์ฟ วางมาตำแหน่งหกกองสวยกับลิเบโลตีฉลับบล็อกกับณัชนนท์ หัวเสาบรินัยเคาะหยอดยังเกี่ยวได้โดยจักรพันธ์ให้มาสามเมตรโอ้โหลูกนี้ไม่มีคนตีต้องข้ามมาก่อนค่ะ หัวเสาบรินัยอือหือ ตีหลุดออกไปเองอ่ะ ขอ challenge หรือเปล่าคะ สโมสร บี วี เอ สมุทรสาครศรีสะเกษ วี ซี ขอ challenge มาแล้วค่ะภาพ challenge โอ้โหลงอ่ะ แม่ ลงทั้งใบค่ะ โอภาสเสิร์ฟ เกี่ยวบอลแรกไว้หัวเสา ตีฉีกมารับล้นหลุดออกไปค่ะลูกนี้ จักรินเสิร์ฟ บอลแรกเกี่ยวไว้โดยเฉลิมเดชแล้วตีเองโดยเฉลิมเดชกันลูกนี้กดวางลงท้ายคอร์ดไปค่ะ จักรพันธ์นาควิเศษค่ะเสิร์ฟ วางยาวมาบอลแรกเกี่ยวไว้ก่อนหัวเสาบรินัยเคาะหยอดยังเกี่ยวได้ผลักข้ามมาแล้วเป็นคะแนนเลยค่ะสำหรับ นัดนะคะลูกนี้เสิร์ฟแรกในเซตที่สามเป็นของสโมสรนาวี สองพันยี่สิบสี่ วี ซี ค่ะเสิร์ฟโดยหมายเลขสองค่ะโอภาส บอลแรกเกี่ยวไว้บรินัย โอ้โหต้องเคาะแก้ไขลูกนี้แล้วไม่ข้ามนะคะจังหวะตีแก้ไขของสุพนัทค่ะ โยธินเสิร์ฟมาเอาบอลแรกไม่ดีเท่าไหร่หัวเสาเคาะเบาๆยังเกี่ยวได้ โอ้ลูกนี้ต้องแก้ข้ามมาก่อนค่ะอยู่ที่ บี วี เอ หัวเสาบรินัยตี touch block ของโอภาสค่ะ กระดอนขึ้นอัศจรรย์เลยค่ะ เสิร์ฟวางมาเกี่ยวบอลแรกไว้ ตีลูกนี้โอ้โห กดบล็อกจมลงไปเลยค่ะ เสิร์ฟต่อค่ะจตุพล เกี่ยวบอลแรกไว้ก่อนหัวเสาตีโอ้โหติดบล็อกของอำนาจสายสินค่ะลูกนี้ พลิกขึ้นมานำบ้างค่ะสโมสร ยังคงเป็นทางด้านของอำนาจสายสินค่ะเสิร์ฟ วางมาที่ตำแหน่งห้าพานุพงษ์รองบอลแรกให้โค้งหลังหยอดลูกนี้โดยเฉลิมเดช โอ้เซตเตอร์ลุกมาต่อบอลหัวเสาเคาะเบาๆยังเกี่ยวได้พานุพงษ์เคาะหยอดเหมือนกันค่ะแล้วลงหลังบล็อกค่ะจังหวะหยอดบอลของ พา เกี่ยวบอลแรกไว้ลูกนี้แล้วตรงกลางกดลงไปค่ะ จตุพลเสิร์ฟมาเอาแล้วงัดบอลแรกไม่ดีค่ะเคาะฉลับตะข่ายยังงัดได้ค่ะโอภาสต่อบอลมาให้พานุพงษ์หยอดลูกนี้ลงหลังบล็อกเป็นคะแนนไปค่ะปิดได้ในเซตที่สามค่ะเป็นทางด้านของเป็นทางด้านของเฉลิมเดชบุญรอดนะคะเสิร์ฟ โอ้โหแล้วเสิร์ฟดีด้วยค่ะเป็นเสิร์ฟ ace ของเฉลิมเดชค่ะลูกนี้ไป ตีได้แต้มแล้วลงไปเสิร์ฟค่ะสำหรับชัดชัย วางมา โอ้โหลูกนี้เป็นเสิร์ฟ ace ของชัดชัยค่ะ วางมาบอลแรกเกี่ยวไว้ให้วนมาตรงกลางตีฉลับยังรองได้ ต่อบอลลูกนี้ผลักข้ามมาก่อนค่ะยังเกี่ยวไว้ได้ โอ้ยเซตข้ามโอ้โหแม่ แก้ไขไม่ข้ามค่ะลิเบโล นัดเสิร์ฟต่อ บอลแรกเกี่ยวด้วยอำนาจให้ตรงกลางแล้วตีติดบล็อกใช้เท้างัดขึ้นมาลูกนี้โหแต่ฉลับไปไกลเกินค่ะเพื่อนไล่ไปไม่ทันค่ะ เสิร์ฟวางมาเกี่ยวบอลแรกไว้แล้วเล่นจังหวะสองยังลองได้ เอาข้ามมาก่อนค่ะ เคาะวางลูกนี้ยังรองได้ ให้ไปที่หัวเสาตีกดลงไปค่ะพานุพงษ์ฐานันค่ะ โอ้โหลูกนี้แม่ไปชัดปรินัยค่ะหลุดออกไปเป็นเสิร์ฟเอสของณัชนนท์ค่ะปิดได้ในเซตที่สี่ค่ะเป็นทางด้านของสโมสร นาวี สองพันยี่สิบสี่ วี ซี ค่ะเอาชนะทีมสโมสร บี วี เอ สมุทรสาครศรีสะเกษ วี ซี